ยังคงเป็นที่ให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปี 2565 อย่างเฟิร์น พรนภาพรรณ สาวออทิสติกนะคะที่มีความฝันเป็นของตัวเอง และขอมาเป็นกระบอกเสียงให้กับความแตกต่างในสังคมว่าเราก็สามารถทำได้เหมือนคนปกติค่ะ ก่อนหน้านี้บุ๋มปนัดดาก็ได้สัมภาษณ์เปิดใจน้องเฟิร์นในรายการหนึ่ง มีบางช่วงบางตอนที่พี่บุ๋มปนัดดาถามน้องเฟิร์นว่า <coughs> หนูจะเอาอะไรเป็นจุดเด่นของตัวหนูชิงมงกุฎนางสาวไทยคะ ทำให้มีเพจดังเอาไปลงเพจพร้อมตั้งข้อความว่าบุ๋มปนัดดาแซะเก่งแล้วหนึ่ง อยากแซะก็แซะ แซะกลางรายการเลย ถามน้องเฟิร์นสาวออทิสติกว่าจะเอาอะไรเป็นจุดเด่นในตัวหนูในการชิงมงกุฎนางสาวไทยปี 65 จะช็อกไมค์หรือเปล่า ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าเราถามเพราะน้องน่าสนใจแล้วก็อยากขอบคุณน้องด้วยซ้ำที่มาประกวด เข้าใจว่าบางเพจต้องการเรียกยอดไลค์เท่านั้นจึงรู้สึกเฉยๆ
แซะน้องผู้เข้าประกวดต้องแซะสิคะเพราะว่าเขาน่าสนใจ ใช่ไหมคะโดยเฉพาะน้องเฟิร์นคือนี่คือมิติใหม่ของการประกวดเราเปิดกว้างเห็นแล้วเขาเรียกว่าตอบรับความหลากหลายมากขึ้นแล้วพอน้องบอกว่าน้องเป็นออทิสติกมา ผมแบบเหรอพูดคล่องมากเลยน้องเก่งมากเลยอะ แล้วเราขนลุกอะเวลาเราได้สัมภาษณ์น้องอะแล้วเรารู้สึกว่า ขอบคุณที่เขามา
อืม
ขอบคุณด้วยซ้ำเพราะเราอยากให้คนเห็นคุณค่าตรงนี้เราอยากให้คนเห็นคุณค่าของคนที่เขามีความหลากหลายในสังคม เขาไม่ใช่คนที่แปลกออกไปเขาอาจจะมีคือทุกคนอ่ะดูเป็นคนปกติอาจจะมีภาวะทางจิตหรือบางคนมีภาวะทางกายหรือมีปัญหาครอบครัวอะไรสักอย่างนึงนี่คือความหลากหลายในสังคมที่อยากจะให้เปิดกว้างและยอมรับเลยอยากจะขอบคุณน้องที่น้องมาประกวดค่ะเฉยบางที่เขาแค่เรียกยอดวิว โดยที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
อืมค่ะ
ถ้าคนเข้าไปดูเนื้อข่าวก็จะรู้ว่าเราไม่มีอะไรเลยแล้วเราตื่นเต้นด้วยซ้ำที่น้องเข้าไปประกวด
อืม เราก็ได้พูดคุยกับน้องแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุยกับน้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะแบบหลายคนให้ความสนใจกับน้องมากๆเลยที่อยู่ตอนนี้
ค่ะ โอ้โหก็ <coughs> ส่งกำลังใจค่ะส่งกำลังใจให้กับน้องดีกว่านะคะว่าน้องจะทำได้ถึงแค่ไหนแต่บุ๋มบอกได้เลยนะไม่ว่าจะน้องจะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่ง จะเข้าถึงรอบไหนก็ตามแต่วันนี้น้องเป็นกระบอกเสียงให้กับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องกล้าที่จะมาประกวดดังนั้น ขอบคุณด้วยซ้ำไปชอบอะชอบมาก
ด้านอีกหนึ่งผู้เข้าประกวดที่กลายเป็นดราม่าข้ามคืนหลังจากที่ Facebook กองประกวดเวทีนางสาวไทยได้เปิดเผยภาพผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบ 50 คนสุดท้าย นางสาวไทย 2565 ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีสาวปิ๊งจิดาภา งานนี้ทำเอาคอมเมนต์จากชาวเน็ตเดือดกันเลยทีเดียว โดยส่วนใหญ่มองว่านักแสดงสาวชื่อดัง เคยมีประวัติที่ไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ เพราะว่ามีดราม่าหลายเรื่องค่ะ ในช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่กรณีมีคลิปที่เพื่อนของเจ้าตัวทำโทษสุนัขด้วยการใช้ถุงครอบหัว แม้เจ้าตัวจะออกมาชี้แจงและขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ครั้งนั้นก็ยังถูกขุดคุยเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาวิจารณ์กันต่อเนื่อง รวมไปถึงประเด็นเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ เหยียดหน้าตารูปร่าง ซึ่งณเวลานั้นเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ขอโทษยาวเหยียดแล้วก็เคลียร์ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นผ่านช่องทางโซเชียลของตัวเองไปแล้ว แต่ดูเหมือนหลายคนจะยังไม่ยกโทษให้ จากเรื่องราวที่ผ่านมาค่ะ เพราะคอมเมนต์ในรูปนะคะ ของปิ๊งจิดาภาที่เพจนางสาวไทยโพสต์ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างดุเดือด โดยในคอมเมนต์มีคนนำข่าวเก่าๆเกี่ยวกับดราม่าของปิ๊งมาแปะไว้เป็นจำนวนมากค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ